สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูเหมียวนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียนคำที่ผสมด้วยสระออกแต่จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราบริหารสมองด้วยเพลงกรรไกรไขผ้าไหมจำนวน2รอบกันก่อนนะคะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรเก่งมากๆค่ะ การเขียนคำที่ผสมด้วยสระอนะคะ การเขียนคำที่ผสมด้วยสระอเนี่ยเราจะเขียนสระเอไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้น และเขียนสระอากับสระอะนะคะ ไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้นนะคะ ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัว เราก็จะเขียนสระอากับสระอะเนี่ยไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ มาฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระออกกันเถอะนะคะ ระหว่างนี้นะคะครูจะให้เวลานักเรียนไปหยิบกระดาษหรือสมุดมานะคะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมดินสอมาด้วยนะคะคุณครูจะนับถอยหลังนะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเคนะคะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระออกคำที่1คือคำว่า เราะ เราะคุณครูสะกดให้ฟัง2รอบนะคะ รออเราะ รออเราะ สระอประกอบไปด้วยสระเอไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้น สระอาและสระอะอยู่ข้างหลังของพยัญชนะต้น นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะ รออเราะ คุณครูเฉลยนะคะ รออเราะนะคะ รอเรือเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระออกนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ใครเขียนถูกนะคะ อย่าลืมติ๊กถูกให้คุณครูด้วยนะ ต่อมาค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่2คือคำว่าเหาะ เหาะ คุณครูสะกดให้ฟัง2รอบนะคะ หออเหาะ หออเหาะ ลองเขียนดูนะคะ สระอประกอบไปด้วยสระเอไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้น และสระอากับสระอะอยู่ข้างหลังของพยัญชนะต้นค่ะ หออเหาะนะคะ เฉลยนะคะ หออเหาะก็คือหอหีบเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอะสระอนั่นเองนะคะ สระอนะคะ โอเค ต่อมาค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอคำที่3คือคำว่า ดอก ดอก คุณครูสะกดให้ฟัง2รอบนะคะ ดออดอก ดออดอก ลองฝึกเขียนดูนะคะสระอประกอบไปด้วยสระเออยู่ข้างหน้าของพยัญชนะต้น สระอาและสระอะอยู่ข้างหลังของพยัญชนะต้นค่ะดออดอ เฉลยนะคะดออดอดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นสระคือสระอนั่นเองค่ะใครเขียนถูกติ๊กถูกให้คุณครูด้วยนะคะใครยังเขียนไม่ถูกเดี๋ยวเราแก้คำให้ถูกต้องไปพร้อมๆกันนะคะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอคำที่4ค่ะคือคำว่าเบาะ เบาะคุณครูสะกดให้ฟัง2รอบนะคะบออเบาะ บออเบาะ ลองฝึกเขียนดูนะคะสระอประกอบไปด้วยสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นสระอาและสระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ เฉลยนะคะบออเบาะ บอใบไม้เป็นพยัญชนะต้นสระคือสระอนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายนะคะชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอคำที่5คือคำว่าเงาะ เงาะคุณครูสะกดให้ฟัง2รอบนะคะงออเงาะ งออเงาะ ลองเขียนดูนะคะสระอประกอบไปด้วยสระเออยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นสระอาและสระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ งออเงาะ เฉลยนะคะงออเงาะงองูเป็นพยัญชนะต้นสระคือสระอนั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ฝึกเขียนคำไปด้วยกันทั้งหมด5คำนะคะก็คือคำว่าเราะ เหาะดอก เบาะและเงาะนะคะทุกคำนะคะผสมด้วยสระอทั้งหมดเลยนะคะโดยมีสระเออยู่ข้างหน้าของพยัญชนะต้นและสระอากับสระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะสรุปนะคะคำที่เราได้เขียนตามคำบอกไปโดยเราจะแยกส่วนประกอบของคำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะโดยคำแรกค่ะคำว่าเราะนะคะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นคือรอเรือสระสระอตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีนะคะคำที่สองค่ะคำว่าเหาะหอหีบเป็นพยัญชนะต้นสระสระอ ตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีนะคะคำที่สามคำว่าดอกดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นสระสระอตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีค่ะ คำที่สี่คำว่าเบาะบอใบไม้เป็นพยัญชนะต้นสระสระอตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีนะคะและคำสุดท้ายค่ะคำว่าเงาะงองูเป็นพยัญชนะต้นสระสระอตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีค่ะ ชวนคนเก่งฝึกทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดชุดกิจกรรมภาษาไทยหน้าที่ 123 และก็ 124 ขึ้นมาได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อนักเรียนนะคะ เปิดมาที่หน้า 123 แล้วนะคะ นักเรียนจะเจอข้อ 4 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ เขาให้คำมาแล้ว แต่เขาให้เราเปลี่ยนรูปเป็นตัวพยัญชนะต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยคำที่ 1เขาให้มาสระไอไม้ม้วน จอจาน สระเอ และนี่คือรูปเสือก็คือสอเสือนั่นเองนะคะ แล้วก็สระอาสระอะก็คือสระเอสระอาสระอะคือสระอนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสอเสือคือรูปเสือคือสอเสือนะคะ ก็คือสออสอให้คำว่าใจมาแล้วก็เลยเป็นคำว่าใจเสาะนั่นเองนะคะ ส่วนข้ออื่นๆนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองฝึกประสมคำให้เป็นคำใหม่ให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำสระอนะคะ ให้ตรงกับภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูปแรกนะคะ เด็กกำลังนอนเขาจะเรียกว่าเด็กเด็กที่ทารกมากๆเขาจะเรียกว่าแบเบาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้คำว่าบออเบาะนั่นเองนะคะ อ่ะโอเค ต่อมานะคะเราจะมาที่หน้า 124 นะคะ ข้อ 6 ใหญ่เขาบอกว่าให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามนะคะ ตัวนี้เราจะคัดลายมือแบบปกติเลยนะคะ 4 คำนะคะ จากนั้นค่ะ เลื่อนมาดูข้างล่างก็จะเจอข้อ 7 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอนะคะ สระอเป็นสระเสียงสั้นใช่ไหมคะ ใส่ให้คุณครูเลยสออะนอสัน สันไม่โทสั้นนะคะ เขียนสวยๆเลยนะ ต่อมาเขาบอกว่าสระอประกอบไปด้วยรูปของสระเอ ไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ ใส่ให้คุณครูเลย ต่อมาค่ะ สระอาและสระอะนะคะ เราจะเขียนเอาไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้นนะคะ ใส่ให้คุณครูเลยนะคะ เขียนสวยๆนะ คุณครูใช้เมาส์เขียนนะคะ ประมาณนี้เลย เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยเช็คชื่อให้กับนักเรียนด้วยนะคะ โดยรหัสเวลาเรียนวันนี้ก็คือ 77 นะคะ หรือ 77 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วถ่ายรูปส่งไลน์ให้กับคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะนักเรียน